สวัสดีค่ะ ฟาดกันเดือดหวิดวางมวย น็อตปะทะเพชร ดีเบตเดือดหลังจี้ถามปม ม.112 เกือบวางมวยเพชรน็อต เถียงกันไฟลุกลั่นแรง มันจะผ่านสภาจริงเหรอ ดีเบตเดือดจนมดดำต้องรีบเบรก หลังจี้ถามปม ม.112 ต้องบอกว่าเดือดเวทีดีเบตในช่วงท้ายรายการแฉเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2569 ตอนเลือกคนที่ใช่เลือกพรรคที่ชอบ ที่มีตัวแทนของพรรคการเมืองเอิร์ธพงศกร ขวัญเมือง พรรคประชาธิปัตย์ เคนโด เกรียงไกรมาศ พรรครวมไทยสร้างชาติ จอมศึกสิทธิ์ พรรคเพื่อไทย และเพชรกรุณพล พรรคประชาชน ดร.ธนกฤต จิตอารีรัตน์ พรรคกล้าธรรม และดำเนินรายการโดยบุ๊คโกะ มดดำ และน็อตวรฤทธิ์ โดยในช่วงท้ายรายการมีภาพที่กำลังถูกแชร์จำนวนมากเมื่อเพชรกรุณพลอธิบายว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ควรแก้เพราะอะไร และได้เทียบไปถึงการแก้รัฐธรรมนูญตอนนี้ เหมือนคุยกันก่อนว่าจะแก้หรือไม่แก้ ยกตัวอย่างเหมือนรถทัวร์คันนี้เราจะซ่อมหรือไม่ซ่อม เหมือนให้ช่างมาตีราคา น็อตสวนกลับไปว่ายังไม่รู้ปัญหาเลยจะให้ซ่อมมันทำไมล่ะ ไปจนถึงกรณีที่ถามเพชรกรุณพลว่าคนเขาอยากได้รับความยืนยันจากฝั่งคุณว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปถึงมาตรา 112 จริงๆ เพชรก็ยืนยันว่าพระมหากษัตริย์ห้ามถูกฟ้องร้องอยู่แล้ว เพราะพระองค์เองไม่ได้เป็นผู้กระทำการใดๆ ถึงมีผู้สนองพระบรมราชโองการไง ถ้าจะฟ้องท่านยังไงก็ทำไม่ได้ น็อตก็ย้อนว่า แต่ถ้าคุณแก้ คุณแก้ทั้งรัฐธรรมนูญไง เพชรสวน แล้วการแก้รัฐธรรมนูญให้พระมหากษัตริย์ตกเป็นจำเลยได้มันจะผ่านสภาจริงๆเหรอ ทั้งคู่ก็ยังเถียงกันไปมาและเดือดพอสมควร ขณะที่เพจลองคิดวิเคราะห์ดูได้แสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้ว่า เอ๊ะ แปลกๆ เดือดทั้งคู่กรณีเดือดทั้งกองเชียร์ กรณีน็อตวรฤทธิ์กับเพชรกรุณพลที่เดือดกันทั้งในจอและนอกจอจนเกือบได้วางมวยกัน จะเชียร์ใครก็ตามสิทธิ์ แต่อยากให้รู้ที่มาว่าเกิดอะไรขึ้น ขอบคุณแนวหน้าค่ะ